ค่ะ
เอาไปต่อกันที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะ พร้อมเหล่ากาชาดนะคะ เพิ่นก็ได้มอบสิ่งของและก็เงินซอยเหลือเยียวยากรณีเกิดเหตุเพลิงไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนค่ะ นายเกียรติศักดิ์ ปรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมคณะนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่มอบสิ่งของ และก็ซอยเหลือเยียวยากรณีบ้านเรือนประชาชนเนี่ย เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะ ที่บ้านเลขที่ 4 หมู่ 18 ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือนายหล้า ศรีมงคล โดยเกิดเหตุวันที่ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ อู้ วันวาเลนไทน์พอดีด้วยเนี่ยน้องเมย์
แม่นๆ ค่ะ
เพิ่นก็ได้รับความเสียหายทั้งหลังค่ะ สาเหตุเนี่ยคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร แต่ว่าบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตในเหตุการณ์เทื่อนี้ดอกค่ะ
ค่ะ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้สอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่ และกล่าวให้กำลังใจพร้อมมอบเงินช่วยเหลือ และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากภาคส่วนต่างๆ ค่ะ ประกอบด้วยเหล่ากาชาดจังหวัด มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 9,000 บาท พร้อมถุงยังชีพ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 10,000 บาท ชมรมแม่บ้านมหาดไทย มอบเครื่องอุปโภคบริโภค สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคาม มอบน้ำดื่มค่ะ และอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ พร้อมนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการตรวจสอบ ประเมินความเสียหาย และให้การช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยโดยเร่งด่วนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณตาหล้าเนาะ ค่ะ ที่เกิดเหตุไฟไหม้ ผู้ใดที่มีสิ่งของที่อยากบริจาคนะคะ หรือว่ามีสิ่งของที่อยากซอยเหลือคุณตา
ค่ะ
ก็สามารถส่งไปได้ที่บ้านเลข 4 หมู่ที่ 18 ตำบลเวียงสะอาด อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซอยเหลือกันไปในสถานการณ์แบบนี้
แม่นค่ะ